คณิตเพิ่มเติมม.4 เรื่องตรรกศาสตร์ แบบฝึกหัดท้ายบทข้อที่ 10 กำหนดให้ p q และ r เป็นประพจน์ จงตรวจสอบรูปแบบของประพจน์ที่กำหนดให้ว่าเป็นสัจนิรันดร์หรือไม่ มีทั้งหมด 7 ข้อค่ะ ข้อแรกค่ะ ในการที่เราจะตรวจสอบว่าเป็นสัจนิรันดร์หรือไม่ เราก็จะต้องดูว่าค่าความจริงของประพจน์นั้นเป็นจริงทุกกรณีหรือไม่ ถ้าเป็นจริงทุกกรณีแสดงว่าเป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ซึ่งวิธีการตรวจสอบวิธีแรกก็คือเราสามารถสร้างตารางค่าความจริง หรือเราอาจจะใช้วิธีการหาข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อยค่ะ โดยเราจะสมมุติให้ประพจน์เชิงประกอบที่เขากำหนดให้ค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ แล้วหาค่าความจริงของประพจน์ p q r ว่ามีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้เป็นเท็จเกิดขึ้นไหม ถ้าเราพบว่ามีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นได้ แสดงว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์ค่ะ เพราะสัจนิรันดร์จะต้องเป็นจริงทุกกรณี อย่างข้อนี้ค่ะ วงเล็บข้างหน้ากับวงเล็บข้างหลังค่ะ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว เราจะกำหนดให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ ค่าความจริงเป็นเท็จ จะเกิดขึ้นได้กรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ วงเล็บข้างหน้าจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริง วงเล็บข้างหลังจะต้องมีค่าความจริงเป็นเท็จ ในส่วนของกลุ่มข้างหลังค่ะ ตรงนี้ก็เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วเหมือนกัน และผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเท็จ จะเป็นไปได้กรณีเดียว ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ จากตรงนี้ค่ะ เราสรุปได้ว่าประพจน์ R มีค่าความจริงเป็นเท็จ ทีนี้เรามาดูตรงอื่นๆค่ะ ตรงส่วนอื่นข้างหน้าตรงนี้ก็เชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกันค่ะ ซึ่งผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ ผลลัพธ์เป็นจริงเนี่ยมันจะเป็นไปได้หลายกรณีเลย เราจะพยายามหากรณีที่ทำให้ค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นได้ค่ะ ตรงนี้เราทราบแล้วค่ะว่า R มีค่าความจริงเป็นเท็จ เราจะใส่ R ไป เราก็จะมาพิจารณาตรงนี้ก่อน จากนั้นค่ะ เราก็จะกำหนดให้ประพจน์ Q เป็นอะไรก็ได้ค่ะ เราจะลองให้ประพจน์ Q เป็นเท็จก่อน เท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วกับเท็จค่ะ ผลลัพธ์จะเป็นจริง เมื่อตรงนี้เป็นจริงค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วกับ p อยากให้ผลลัพธ์เป็นจริง ซึ่ง p สามารถเป็นจริงหรือเท็จก็ได้เหมือนกันในที่นี้เราลองกำหนดก่อนว่าให้ p เป็นเท็จค่ะ เสร็จแล้วเรามาดูวงเล็บตรงนี้ค่ะ ถ้า p แล้ว q เราก็ลองดูว่าตรงนี้เราให้ p เป็นเท็จแล้วค่ะ ให้ q เป็นเท็จ เมื่อเชื่อมกันด้วยถ้าแล้ว ผลลัพธ์ก็ได้จริง เพราะฉะนั้นไม่มีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อย หมายความว่าเราเจอกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้เป็นเท็จเกิดขึ้น ก็คือกรณีที่ p เป็นเท็จ q เป็นเท็จ แล้วก็ r เป็นเท็จ เมื่อค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นได้ แสดงว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ 2 เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะกำหนดให้ผลลัพธ์เชิงประกอบตรงนี้ทั้งหมดค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเกิดนิเสธของตัวนี้เป็นเท็จค่ะ ข้างในตรงนี้ค่ะ ก็จะมีค่าความจริงเป็นจริงค่ะ ซึ่งเราจะมีวงเล็บตรงนี้ค่ะ 1 วงเล็บ ส่วนตรงนี้ 1 วงเล็บค่ะ 2 วงเล็บนี้เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ จะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ส่วนกรณีที่ผลลัพธ์เป็นจริงเนี่ยเป็นไปได้หลายกรณีเลย อาจจะเป็นจริงทั้งคู่ก็ได้ อาจจะเป็นเท็จทั้งคู่ก็ได้ค่ะ หรืออาจจะเป็นเท็จแล้วจริงก็ได้ ในที่นี้ค่ะเราจะสมมติให้ตรงนี้ค่ะผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริง เพราะว่าตรงนี้เชื่อมด้วยและค่ะ ส่วนตรงนี้เชื่อมด้วยหรือเราจะให้ข้างหน้าเป็นเท็จค่ะ จะเป็นถ้าเท็จแล้วจริง ผลลัพธ์ยังคงเป็นจริงอยู่ ที่ตรงนี้ค่ะเราลองให้ผลลัพธ์เป็นจริง ก็เพราะว่าในการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียว คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะทำให้เราทราบค่าความจริงของประพจน์ p กับประพจน์ q ได้ เนื่องจากนิเสธของ p เป็นจริงค่ะ p จึงเป็นเท็จ และนิเสธของ q เป็นจริง q ก็เลยเป็นเท็จค่ะ เราจะได้ p กับ q ออกมาแล้วว่าเป็นเท็จ เราก็จะไปดูส่วนอื่นว่ามีข้อขัดแย้งหรือไม่ จากในวงเล็บสีน้ำเงินตรงนี้ค่ะ เชื่อมด้วยหรือผลลัพธ์เป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยหรือแล้วเป็นเท็จจะมีกรณีเดียวค่ะ คือเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ ซึ่ง p ตรงนี้เป็นเท็จ ซึ่งสอดคล้องกับตรงนี้ค่ะ ส่วนตรงนี้นิเสธของ p เชื่อมด้วยและกับ q ค่ะ แล้วมีผลลัพธ์เป็นเท็จ ซึ่ง p ค่ะ เราทราบไว้แล้วว่าเป็นเท็จ นิเสธของ p ก็จะเป็นจริงค่ะ และ q เราทราบไว้แล้วก็คือเท็จ ซึ่งจริงกับเท็จค่ะ ถ้ามาเชื่อมด้วยและผลลัพธ์ก็เป็นเท็จ เพราะฉะนั้นไม่ได้มีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อย หมายความว่ามีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบอันนี้เป็นเท็จเกิดขึ้น ก็คือกรณีที่ p เป็นเท็จ แล้วก็ q เป็นเท็จ ผลลัพธ์จึงเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นจึงสรุปได้ว่าไม่เป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ ตรงนี้เชื่อมด้วยถ้าแล้วเหมือนกันค่ะ เราก็จะให้ผลลัพธ์เป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จ ตรงนี้ทำให้สรุปว่าประพจน์ Q ค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ ส่วนข้างหน้าค่ะ ตรงนี้เชื่อมด้วยและ ส่วนข้างหน้าตรงนี้เชื่อมด้วยและค่ะ ในการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียวก็คือเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ นิเสธของ p เป็นจริง แสดงว่า p จะต้องเป็นเท็จค่ะ เราจะได้ค่าความจริงของ p ออกมา ส่วน 2 ตัวนี้ค่ะ เราได้ p กับ q แล้วเชื่อมกันด้วยหรือค่ะ ถ้า p เป็นเท็จค่ะ อยากได้ผลลัพธ์เป็นจริง ถ้า p ตรงนี้เป็นเท็จค่ะ เชื่อมด้วยหรือ ถ้าผลลัพธ์เป็นจริง q จะต้องเป็นจริงค่ะ คือถ้าเกิด q เป็นเท็จผลลัพธ์ตรงนี้จะเป็นเท็จ เราจะเห็นว่ามีข้อขัดแย้งของประพจน์ q เกิดขึ้นค่ะ เมื่อมีข้อขัดแย้งค่ะ ก็จะหมายความว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นค่าความจริงจะเป็นจริงทุกกรณี จึงสรุปว่าเป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ ในวงเล็บสีชมพูข้างหน้ากับตรงนี้ค่ะ เชื่อมกันด้วยถ้าแล้วกับ r ก็จะให้เป็นเท็จเหมือนเดิมค่ะ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ตรงนี้ทำให้เราทราบค่าความจริงของประพจน์ r ค่ะว่าเป็นเท็จ ในวงเล็บสีชมพูข้างหน้าค่ะ วงเล็บย่อย 3 อันนี้เชื่อมกันด้วยและค่ะ ซึ่งมีค่าความจริงเป็นจริง ในการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือจะต้องเป็นจริงทั้งหมดค่ะ แสดงว่า p หรือ q ตรงนี้จะเป็นจริง ถ้า p แล้ว r ตรงนี้ก็จะเป็นจริง ถ้า q แล้ว r ตรงนี้ก็จะเป็นจริงค่ะ แต่เราทราบค่าความจริงของ r แล้วค่ะว่าเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้ r เป็นเท็จค่ะ เราอยากให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริง q จะต้องเป็นเท็จเท่านั้นค่ะ เพราะถ้า q เป็นจริงเมื่อไหร่ ถ้าจริงแล้วเท็จตรงนี้ต้องเป็นเท็จค่ะ ตรงนี้เป็นการบังคับว่าประพจน์ q จะต้องเป็นเท็จเท่านั้น เราได้ค่าความจริงของประพจน์ q มาแล้วค่ะ ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราได้ r เป็นเท็จ เชื่อมด้วยถ้าแล้ว อยากให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเท็จ p จะต้องเป็นเท็จเท่านั้น พอถ้า p เป็นจริงเมื่อไหร่ ตรงนี้จะเป็นเท็จค่ะ เราก็จะได้ค่าความจริงประพจน์ p ออกมาเป็นเท็จค่ะ ต่อไป p หรือ q ค่ะ เราได้ p มาแล้วเป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยหรือ ถ้าเราอยากให้ตรงนี้เป็นจริง q ตรงนี้จะต้องเป็นจริงค่ะ เพราะถ้า q ตรงนี้เป็นเท็จ เท็จหรือเท็จตรงนี้จะเป็นเท็จ เมื่อเป็นเช่นนี้เราพบข้อขัดแย้งของประพจน์ q ค่ะ ว่า q ตรงนี้เป็นจริง q ตรงนี้เป็นเท็จ เมื่อมีข้อขัดแย้งเกิดขึ้น แสดงว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบอันนี้เป็นเท็จเกิดขึ้นค่ะ จึงสรุปได้ว่าเป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ เช่นเดียวกันเลย เราอยากจะเช็คว่าเป็นสัจนิรันดร์หรือไม่ เราก็จะให้ประพจน์ที่กำหนดให้มาค่ะ มีค่าความจริงเป็นเท็จ แต่ว่าเป็นการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่ะ ในการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจะเป็นเท็จ2กรณีเท่านั้น ก็คือจริงก็ต่อเมื่อกับเท็จ แล้วก็เท็จก็ต่อเมื่อกับจริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทั้ง2กรณีเลย กรณีแรกก็คือเป็นจริงกับเท็จ ส่วนกรณีที่2จะเป็นเท็จกับจริงค่ะ และเราก็จะมาดูว่ามีข้อขัดแย้งของประพจน์ย่อยเกิดขึ้นหรือไม่ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนค่ะ ฝั่งนี้คือเป็นเท็จ และเป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะทำให้เราได้ค่าความจริงของประพจน์ p ออกมาค่ะ ว่า p มีค่าความจริงเป็นจริงสำหรับฝั่งนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยและ ในการเชื่อมด้วยและจะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้น ก็คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ และเมื่อเราทราบค่าความจริงของประพจน์ p ค่ะ ตรงนี้คือ p มีค่าความจริงเป็นจริง ถ้าเราอยากจะให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริงค่ะ Q จะต้องเป็นจริงเท่านั้น เพราะว่าในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ ถ้าจริงแล้วเท็จจะให้ผลลัพธ์เป็นเท็จเท่านั้น ในที่นี้เป็นจริงและตัวข้างหน้าประพจน์ p เป็นจริง ตัวข้างหลังจึงต้องเป็นจริงเท่านั้นเพื่อให้ตรงนี้เป็นจริงค่ะ จึงทำให้เราได้ค่าความจริงของประพจน์ Q ออกมาว่าเป็นจริงค่ะ ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราทราบว่า p เป็นจริง และผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริง ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าอยากให้ตรงนี้เป็นจริง R จะต้องเป็นจริงเท่านั้นค่ะ ค่าความจริงของประพจน์ R จึงเป็นจริง จากนั้นเรามาดูตรงส่วนในวงเล็บนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยและ Q และ R ค่ะ โดยประพจน์ Q เราทราบแล้วค่ะว่ามีค่าความจริงเป็นจริง ในการเชื่อมด้วยและ ถ้าอยากให้ตรงนี้เป็นเท็จ ตรงนี้จะต้องเป็นเท็จค่ะ เพราะถ้าเกิดตรงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ ตรงนี้จะเป็นจริงค่ะ ซึ่งในที่นี้เราจะพบว่าประพจน์ R มีความขัดแย้งกัน ตรงนี้เราได้ R เป็นเท็จ ส่วนตรงนี้เราได้ R เป็นจริง เมื่อมีข้อขัดแย้งแสดงว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นค่ะ แต่เรายังมีอีกหนึ่งกรณีที่ต้องพิจารณา ก็คือเท็จก็ต่อเมื่อจริงค่ะ จากตรงนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยและค่ะ ในการเชื่อมด้วยและค่ะ จะเป็นจริงกรณีเดียวก็คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ แต่ในที่นี้เป็นเท็จค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีได้หลายกรณีเลย ก็คือเท็จและเท็จ เท็จและจริง หรือจริงและเท็จก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราจะลองให้เป็นเท็จและเท็จก่อนค่ะ ซึ่งในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ ถ้าเป็นเท็จจะเป็นเท็จกรณีเดียวก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่าความจริงของประพจน์ p ออกมาค่ะ ว่า p เป็นจริง ส่วน q จะเป็นเท็จค่ะ ตรงนี้เช่นเดียวกัน เราจะได้ค่าความจริงของประพจน์ p มาแล้ว คือเป็นจริง และในการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ถ้าอยากให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นเท็จ ประพจน์ r จะต้องเป็นเท็จเท่านั้นค่ะ เราจะได้ค่าความจริงของประพจน์ r เพิ่มขึ้นมาค่ะ คือเป็นเท็จ จากนั้นมาดูฝั่งนี้ค่ะ เราได้ประพจน์ p ค่ะ มีค่าความจริงเป็นจริง แล้วถ้าเกิดเราอยากให้ผลลัพธ์ตรงนี้เป็นจริงค่ะ บังคับว่าตรงนี้ค่ะ จะต้องเป็นจริงเท่านั้น เพราะถ้าเป็นเท็จ ตรงนี้จะเป็นเท็จค่ะ เพราะเป็นการเชื่อมด้วยถ้าแล้ว ในการเชื่อมด้วยและค่ะ จะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นค่ะ คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ ซึ่งเมื่อพบว่าเป็นจริงทั้งคู่ เราจะพบข้อขัดแย้งของประพจน์ Q แล้วก็ประพจน์ R ค่ะ ซึ่งตรงกันข้ามกับตรงนี้ เมื่อเราพบข้อขัดแย้งค่ะ แสดงว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบอันนี้เป็นเท็จเกิดขึ้น ทั้งกรณีที่เป็นจริงก็ต่อเมื่อเท็จ และเท็จก็ต่อเมื่อจริง จึงทำให้เราสรุปได้ว่าประพจน์นี้เป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเช่นเดียวกันค่ะ เราจะต้องพิจารณา 2 กรณี คือจะเป็นเท็จกรณีที่จริงแล้วเท็จ กับอีกกรณีหนึ่งก็คือเท็จแล้วจริงค่ะ เรามาดูฝั่งนี้ก่อนค่ะ ในกรณีที่การเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นก็คือถ้าจริงแล้วเท็จค่ะ ได้ค่าความจริงของประพจน์ R ออกมาคือเป็นเท็จค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นการเชื่อมด้วยและ และมีค่าความจริงเป็นจริง จะมีกรณีเดียวคือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ และจากการที่เราทราบว่า R เป็นเท็จค่ะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วแล้วผลลัพธ์เป็นจริง บังคับว่าประพจน์ P จะต้องเป็นเท็จเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าตรงนี้เป็นจริงเมื่อไหร่ ตรงนี้จะต้องเป็นเท็จค่ะ ทำให้เราทราบว่า P เป็นเท็จ ตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ เราทราบว่า R มีค่าความจริงเป็นเท็จจากตรงนี้ อยากให้ตรงนี้เป็นจริง บังคับว่า Q จะต้องเป็นเท็จเท่านั้นค่ะ ได้ค่าความจริงประพจน์ Q ออกมา จากนั้นมาดูตรงนี้ค่ะ เชื่อมด้วยหรือ ผลลัพธ์เป็นจริงค่ะ P มีค่าความจริงเป็นเท็จค่ะ จากที่เราได้มาก่อนหน้านี้ และจะเป็นจริง Q จะต้องเป็นจริงเท่านั้นค่ะ เพราะถ้าเกิดสมมุติว่า Q เป็นเท็จเมื่อไหร่ ผลลัพธ์ตรงนี้จะเป็นเท็จค่ะ เราพบข้อขัดแย้งของประพจน์ Q เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่า Q ตรงนี้เป็นเท็จ Q ตรงนี้เป็นจริง แสดงว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ค่าความจริงเป็นเท็จเกิดขึ้นค่ะ อีกหนึ่งกรณีที่เราต้องพิจารณาก็คือเท็จกับจริงค่ะ ซึ่งในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วค่ะ ถ้าจะให้ผลลัพธ์เป็นจริงเนี่ยมีได้หลายกรณีเลย ก็คืออาจจะเป็นจริงทั้งคู่หรือว่า เท็จถ้าแล้วจริง หรือว่าเป็นเท็จทั้งคู่ก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราจะให้เป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ เราจะได้ประพจน์ R ออกมาเป็นเท็จค่ะ ส่วนตรงนี้เป็นการเชื่อมด้วยหรือ ในการเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวค่ะ ก็คือจะต้องเป็นเท็จทั้งคู่ ได้ความจริงของประพจน์ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จค่ะ จากนั้นมาดูฝั่งนี้ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยและค่ะ ในการเชื่อมด้วยและ ได้ผลลัพธ์เป็นเท็จค่ะ ก็จะมีได้หลายกรณีเลย เท็จและเท็จก็ได้ค่ะ เท็จและจริงก็ได้ จริงและเท็จก็ได้ค่ะ ณ ตอนนี้ค่ะ เราทราบแล้วค่ะว่าประพจน์ Q เป็นเท็จ ประพจน์ R เป็นเท็จ ซึ่ง 2 ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดมันเชื่อมด้วยถ้าแล้ว เท็จและเท็จค่ะ จะได้เป็นจริงค่ะ เมื่อตรงนี้เป็นจริง ผลลัพธ์ตรงนี้ค่ะ เชื่อมด้วยและอยากให้เป็นเท็จ ฝั่งนี้จะต้องเป็นเท็จค่ะ เพราะถ้าเกิดตรงนี้เป็นจริง ตรงนี้เลยต้องเป็นจริงด้วย เมื่อตรงนี้ถูกบังคับว่าเป็นเท็จ ในการเชื่อมด้วยถ้าแล้วจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือถ้าจริงแล้วเท็จทำให้เราพบข้อขัดแย้งของประพจน์ P เกิดขึ้นค่ะ ตรงนี้ P เป็นจริง ตรงนี้ P เป็นเท็จ เมื่อมีข้อขัดแย้งแสดงว่าไม่มีกรณีที่ทำให้ประพจน์เชิงประกอบนี้เป็นเท็จเกิดขึ้น จึงสรุปว่าเป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ข้อ 7 ค่ะ เป็นการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อเหมือนกันสำหรับข้อนี้ค่ะ เราจะมาลองใช้วิธีสร้างตารางค่าความจริงกัน ซึ่งข้อนี้ก็จะมีอยู่ 2 ประพจน์ด้วยกัน ก็คือประพจน์ P กับประพจน์ Q ค่ะ ค่าความจริงที่เป็นไปได้ก็จะมีอยู่ 4 กรณีค่ะ เราก็จะเริ่มต้นหา P ก็ต่อเมื่อ Q กันค่ะ P ก็ต่อเมื่อ Q จะเป็นจริง 2 กรณีเท่านั้นค่ะ คือเป็นจริงทั้งคู่กับเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ นอกนั้นจะเป็นเท็จค่ะ จากนั้นเราจะหานิเสธของ P ค่ะ นิเสธของ P ก็คือมีค่าความจริงตรงข้ามกับ P ค่ะ นิเสธของ Q คือค่าความจริงตรงข้ามกับ Q ค่ะ P และ Q ค่ะ P และ Q จะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้นก็คือเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ ก็คือ 2 ช่องแรกตรงนี้ที่เป็นจริงทั้งคู่ นอกนั้นจะเป็นเท็จทั้งหมด ต่อไปค่ะ เราก็จะหาตัวนี้ค่ะ นิเสธของ P และนิเสธของ Q ก็จะเป็นจริงกรณีเดียวเมื่อนิเสธของ P กับนิเสธของ Q เป็นจริงทั้งคู่ค่ะ นอกนั้นจะเป็นเท็จทั้งหมดค่ะ และเราก็จะนำ P และ Q คือช่องนี้ค่ะ เชื่อมด้วยหรือกับนิเสธของ P และ Q ก็คือช่องนี้ค่ะ เอา 2 ช่องนี้ค่ะ มาเชื่อมกันด้วยหรือ ซึ่งในการเชื่อมด้วยหรือจะเป็นเท็จกรณีเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือเป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ ที่เหลือช่องอื่นๆก็จะเป็นจริงทั้งหมด และจากนั้นค่ะ เราก็จะเอา P ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ มาเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อกับก้อนนี้ทั้งหมดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องดูช่อง P ก็ต่อเมื่อ Q ค่ะ แล้วก็ช่องนี้ ในการเชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อค่ะ จะเป็นจริงกรณีเดียวเท่านั้น คือจะต้องเป็นจริงทั้งคู่ค่ะ แล้วก็เป็นเท็จทั้งคู่ค่ะ ซึ่งทั้ง 4 ตัวค่ะ เป็นจริงทั้งคู่ เป็นเท็จทั้งคู่หมดเลย ค่าความจริงจึงเป็นจริงทั้งหมด เมื่อค่าความจริงเป็นจริงทั้งหมด จึงสรุปว่าประพจน์นี้เป็นสัจนิรันดร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ